เราก็จะทำการ เหยียบคันเร่งสองครั้งนะครับเพื่อไล่เขม่าในส่วนของรถก่อน ที่ค้างอยู่ตามช่อง ครั้งที่3จะเป็นการปิดซีลนะครับตรวจ ก็เหยียบคันเร่งให้สุดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะหมด มันจะมีค่าออกมานะครับจะเหยียบครั้งที่2ถ้าค่ามลภาวะห่างกันไม่เกิน 5% เราจะเรียกถือว่าเอาค่าที่สูงที่สุดเป็นตัวหลักครับแต่ถ้าค่าห่างกันเกินเราจะเปิดให้ผ่านได้ถ้าเกิน 5% ก็จะได้ อันนี้เกินนะครับค่าวันนำมาตรฐานคือ 45% นะครับตอนนี้นะครับ ได้2ครั้งคือ 50 กับ 51 นะครับก็แสดงว่าการตรวจครั้งนี้ถือว่ารถคันนี้ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับก็จำเป็นจะต้องออกข้อบังคับ ห้ามใช้รถเด็ดขาดนะครับอำนาจของ ผู้ตรวจการกรมการขนส่งครับเนื่องจากเป็นรถที่จดทะเบียนตามพรบขนส่งครับ นะครับเมื่อถูกค้นแล้วนะครับจะต้องทำการเอารถไปซ่อมบำรุงภายใน30 วันนะครับแล้วนำมาตรวจซ้ำอีกนะครับ ภายในกี่วัน30 วันครับ จะต้องแก้ไขภายใน30 วัน
กรมการขนส่งทางบกค่ะบูรณาการร่วมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมควบคุมมลพิษและกรุงเทพมหานครตรวจรถควันดำนะคะลดปัญหา PM 2.5 ค่ะวันนี้ค่ะทางด้านนายยงยุทธนาคแดงรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกล่าวนะคะว่าทางกรมการขนส่งทางบกบูรณาการร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมควบคุมมลพิษและกรุงเทพมหานครนะคะตรวจสอบค่าควันดำรถ PM 2.5 ที่เกินกำหนดค่ะเกินค่ามาตรฐานนะคะซึ่งต้องไม่เกิน 45% ทางกรมนะคะพร้อมที่จะตรวจวัดค่าควันดำของรถที่วิ่งเข้าออกกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตามนโยบายของรัฐบาลค่ะและในวันนี้นะคะได้มาบูรณาการร่วมกับ4หน่วยงานนี่แหละค่ะลงพื้นที่ตรวจร่วมบูรณาการบริเวณถนนเทพรัตน์บางนาตราดกม.4 ตรวจรถโดยสารและรถบรรทุกตามพรบการขนส่งทางบกพุทธศักราช 2522 นะคะก็พบค่ะว่ามีรถบรรทุกนะคะค่าควันดำเกิน 45% จำนวน 2 คันค่ะเจ้าหน้าที่นะคะดำเนินการพ่นห้ามใช้นะคะพ่นห้ามใช้ที่ตัวรถดำเนินการออกใบสั่งผู้ตรวจการให้นำรถไปปรับปรุงแก้ไขนำรถมาตรวจสภาพชำระค่าปรับนะคะกับกรมการขนส่งทางบกค่ะต้องไปตรวจสภาพด้วยแล้วก็ชำระค่าปรับกับกรมการขนส่งทางบกด้วยหรือว่าไปชำระที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะคะปรับ 5,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางกรมการขนส่งทางบกก็มีหน่วยเคลื่อนที่ตรวจควันดำ 16 จุดด้วยกันได้ดำเนินการตรวจควันดำรถบรรทุกและรถโดยสารตามมาตรการลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 มาโดยตลอดค่ะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลผลตรวจสะสมนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ตุลาคม 2562 ถึง 30 กันยายน 2563 มียอดตรวจทั้งสิ้นค่ะ 144,489 คันแล้วพบรถที่มีค่าควันดำ 406 คันนะคะแจ้งเตือนไปแล้ว 158 คันค่ะแล้วล่าสุดนะคะผลการตรวจตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2513 ค่ะมีผลตรวจสะสมนะคะทั้งสิ้น 25,936 คัน พบรถนะคะที่มีควันดำเนี่ย 20 คันแจ้งเตือนไป 9 คันดำเนินการให้ผู้ประกอบการนะคะนำรถไปปรับปรุงแก้ไขให้ตัวรถเนี่ยไม่มีค่าควันดำเกิน 45% นะคะนอกจากนี้ค่ะทางกรมได้ดำเนินการตรวจสอบรถควันดำทั่วประเทศนะคะเพื่อลดPM 2.5 ด้วยผลตรวจควันดำสะสมค่ะตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2562 นะคะถึง 30 กันยายน 2563 ตรวจแล้วคุณสุนันท์คะ
ค่ะ โอ้
466,371 คันค่ะ
ค่ะ
พบนะคะรถที่มีควันดำเกินกำหนด 45% เนี่ยพ่นห้ามใช้ 4,352 คันค่ะแก้ไขปรับปรุงแล้วนะคะ 3,239 คันและยังคงตรวจสอบรถควันดำอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กองตรวจการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกนะคะฝากเน้นย้ำสำหรับรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามพรบรถยนต์นะคะพุทธศักราช 2522 ต้องจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะเสื้อวินที่ถูกต้องนะคะมีป้ายชื่อติดหน้าอกบัตรประจำตัวผู้ขับรถระบุตัวบุคคลค่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะแล้วหากผู้ใช้บริการค่ะพบรถโดยสารสาธารณะกระทำผิดกฎหมายนะคะแจ้งได้เลยที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ